อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง เอส เจ กลาดครับ กลับมาอีกแล้วครับวันนี้นะครับ วันนี้จะต้องพูดให้ได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องติดตั้งชุดดร็อบไฟเดย์ไลท์นะครับ จากคราวที่แล้วนะครับที่ผมเตรียมชุดสายไว้นะฮะ เป็นสายไฟนะครับ รอการติดตั้งไฟเดย์ไลท์แล้วก็ตัวดร็อบไฟเดย์ไลท์นะครับ ผมได้เตรียมไฟเดย์ไลท์เอาไว้แล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ การทำงานนะครับที่ผมคาดหวังไว้ก็คือว่าเมื่อตอนเราเปิดไฟตอนกลางคืนนะครับจะทำให้ตัวไฟเดย์ไลท์เนี่ย drop ตัวลงนะครับ จะได้ไม่ไปแยงตาเพื่อนร่วมทางที่สวนมาครับ หน้าตากล่องเป็นแบบนี้ฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าอุปกรณ์เราจะใช้อะไรกันบ้างนะครับ ไปครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีนะครับตัวชุดดร็อบไฟเดย์ไลท์นะครับ ผมได้มาสองตัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ากล่องไหนดีไม่ดีนะครับ เดี๋ยวต้องมาทดสอบเอานะครับ ตัวชุดดร็อบไฟเดย์ไลท์นะครับ เพื่อนๆอาจจะไปศึกษาข้อมูลนะครับ ว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงนะครับ เรื่องไฟนี่ครับผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็ไปดูๆเข้ามาครับ เรามาทำตามนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับก็ จะไปดูเรื่องของอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นอกจากตัวดร็อบไฟเดย์ไลท์นะครับ สายไฟครับ เตรียมไว้เผื่อได้ใช้นะครับ คัตเตอร์ครับ แล้วก็ตัวคลิปจ้ำสายไฟนะฮะ เทปพันสายครับ แล้วก็ cable tie เข็มขัดรัดสายนะครับ แล้วก็ไปดูกันนะครับว่าการติดตั้งผมเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ สายไฟนะครับที่ผมเตรียมไว้นะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ เอาออกมาจากคอพวงมาลัยหรือ ที่ปุ่มสวิตช์ไฟ on นะครับ เวลาเราเปิดไฟ on เนี่ย ไฟก็จะจ่ายมาที่เส้นไฟเส้นนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวเส้นไฟนะครับ ผมก็ร้อยกระดูกงัวไว้นะครับ ปลดออกก่อนนะครับ จะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ เอาละครับ หลังจากนั้นก็มาดูที่กล่องตัวดร็อบไฟเดย์ไลท์นะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมจะเรียกว่าตัวกล่องดำแล้วกันนะครับ สายไฟด้านหนึ่งนะครับ ของกล่องเนี่ยจะมีอยู่สามเส้นด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีดำ สีแดงนะครับ ครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับ สามเส้นด้วยกันนะครับ โดยปกติแล้วหลายๆท่านก็อาจจะต่อจากแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้วิธีนั้นครับ ผมจะเอาไปเข้ากับตัวเส้นไฟที่ผมเตรียมไว้เส้นนี้นะครับ สีฟ้านะครับ อันนี้ผมตัดออกก่อนเลยนะครับ ตัดตัวก้ามปูนี้ออกนะฮะ ตัดออกซะ มันไม่ได้ใช้ละ คราวนี้ก็เราก็มาใช้คลิปจ้ำสายไฟครับ ในการช่วยจ้ำสายไฟนะครับ จะได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ จากคลิปที่แล้วก็เคยสาธิตให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับ ง่ายมากๆเลยชอบเลยนะครับ ถูกใจนะครับ ก็หนีบเข้าไปครับ แบบนี้ออกแรงบีบให้ตัวโลหะ แล้วก็ตัวทองแดงทั้งสองเส้น เดินทางเข้าหากันนะครับ เรื่องของไฟฟ้า แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยครับ แล้วตัวเส้นสีเหลืองนะครับ ก็เราจะเอาไปเข้ากับตัวขั้วไฟบวกของไฟหรี่นะครับ และเส้นสีดำนะครับ ก็จะไปลงที่กราวตัวถังหรือโครงรถนั่นเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปดูนะครับว่าตัวเองถนัดจะไปลงตรงไหนนะฮะ แล้วอีกด้านหนึ่งนะครับ ออกจากกล่องไปนะครับ ก็จะไปสู่ไฟเดย์ไลท์นะครับ จะไปสู่เส้นไฟเดย์ไลท์นั่นเอง ก็จะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ บวกก็สีแดง สีดำก็เป็นลบนะครับ แล้วก็ไปเข้ากับตัวเส้นไฟเดย์ไลท์นะครับ นะฮะ สีเหลืองนะครับ วิ่งไปตามนี้เลย เข้าที่ขั้วไฟบวกของไฟหรี่นะครับ เพื่อนๆก็ปลอกสาย แล้วก็ใช้เทปพันสายจ้ำไฟเข้าหากันนะครับ สีดำเข้าตัวถังแบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งของกล่อง พอออกมาแล้วปุ๊บ ก็จะไปเข้าที่ตัวไฟเดย์ไลท์แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ผมก็ติดตั้งไว้ที่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟเดย์ไลท์ก็เพื่อนๆก็เลือกเอาใช้ได้ตามชอบเลยครับ ลักษณะแบบไหน ผมใช้แบบนี้นะครับ ก็ลองดู เอาละครับ แล้วผมก็ไปลองเปิดไฟ on ครับ อ่า มาแล้วครับ ไฟก็ทำงานได้ปกตินะครับ ก่อนหน้านั้นผมก็ได้ลองไปแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็เอาช่วยอีกทีนะครับ แล้วผมก็ใช้สายไฟนะครับ ลากสายออกมานะครับ เพื่อให้มันมาเข้ากล่องนี้ ผมก็คิดว่า เออ มันจะต้องไปเข้ากล่องอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปเข้าที่ตัวไฟเดย์ไลท์อีกข้างหนึ่งไหม ไม่ใช่ครับ จริงๆไม่ต้องทำแบบนั้นนะครับ มันใช้กล่องแค่กล่องเดียวเท่านั้นเองครับ สำหรับไฟเดย์ไลท์ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เพียงแค่ลากสายนะครับ เอาไปเข้ากับขั้วอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือ สอง ด้าน สอง หลอดนะครับ ใช้กล่องชุดเดียวเลยนะครับ
Okay.
ผมก็เข้าใจผิดนะครับ เอาละครับ ก็มาย้ำกันอีกสักรอบ ทวนกันอีกสักครั้งนะครับ ไฟนะครับ สีฟ้าเข้าที่สีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปในกล่องนะครับ เพื่อจ่ายไฟนะครับ แล้วก็เส้นสีดำนะครับ ลงตัวถังแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ ก็เข้าที่ขั้วไฟบวกของไฟหรี่ครับ นะครับ อ่า แล้วก็อีกฟากหนึ่งก็ออกมาจากกล่องก็ไปเข้าที่ตัวไฟ Daylight นะครับ เอาขั้วไฟบวกของทั้งสองฝั่งนะครับ เอามาพันรวมกันนะครับ ไฟแล้วก็ขั้วไฟลบทั้งสองฝั่งมาพันรวมกันนะครับ ผมก็ลากสายข้ามมาแบบนี้นะครับ ผ่านหม้อน้ำข้ามมาแบบนี้เลยนะครับ สองตัวนะครับ เอามารวมกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์มีตัวท่อ ถ้าเพื่อนๆมีท่อกระดูกงูก็ร้อยแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้หม้อน้ำครับ เป็นเรื่องของความร้อนก็มีสักหน่อยก็ดีครับ แล้วก็บัดกรีสายให้เรียบร้อยนะครับ บัดกรีเสร็จปุ๊บพันสายนะครับ เก็บสายตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า คราวนี้ก็ผมก็จะมาทำการห่อด้วยพลาสติกนะครับ ช่วยกันน้ำไว้ด้วยนะครับ จะได้ลดความเสียหายในอนาคตด้วยนะครับ พันสายเก็บสายให้เรียบร้อย ใช้ cable tie ใช้เข็มขัดรัดสายนะครับ เก็บเขาให้เข้าที่ไม่ระโยงระยางนะครับ เพื่อนๆอาจจะเก็บได้สวยงามกว่าผมนะครับ แต่ผมก็ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ ทดลองใช้ไม่ work จะได้ถอดง่าย ครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทดสอบกันครับว่า เปิดไฟเดย์ไลท์แล้วเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นคลิกไฟหรี่แล้วมันจะ drop ยังไง ผมก็เปิดไฟ on ก่อนเลย นี่พอเปิดไฟ on ปุ๊บเตรียมสตาร์ทเนี่ยไฟเดย์ไลท์ก็ทำงานเลยนะครับ แล้ว step ที่สองนะครับ ผมก็จะมาเปิดไฟหรี่ครับหนึ่งคลิก นี่เพื่อนๆสังเกตได้ครับ ถ้าเกิดจังหวะที่ผมเปิดไฟหรี่เนี่ยไฟเดย์ไลท์มันจะ drop ตัวลงนิดนึงนะครับ สีแดงๆไม่ต้องมาสนใจนะครับ ในกระจังหน้า แต่งสนุกสนุกครับ เดี๋ยวก็เอาออกละอ่าครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมค้างค้างเพื่อนๆไว้นานแสนนานหลายเดือนเลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาสาธิตให้ดูกันแล้วนะครับ ว่าเจ้าตัวดร็อบไฟเดย์ไลท์ติดตั้งยังไงใช้งานยังไงนะครับ แล้วโอกาสต่อๆไปนะครับ ผมจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับ Swift อีกนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ที่ติดตามเรามาโดยตลอดครับ ยินดีมากๆเลย สวัสดีครับ